สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวตุลลัคนาตุลแล้วก็ราศีตุลนะคะ ยินดีต้อนรับทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปความรักกันนะคะ ประจำเดือน พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ กับความรักของเพื่อนๆชาวตุลกันบ้าง ไพ่บอกว่าเพื่อนๆชาวตุลช่วงนี้เสพติดความรักนะ ใครที่เป็นโสดเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าอาจจะโสดได้ไม่นานนะคะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ด้วยตัวของคุณเองนั้นจะเป็นคนที่ดึงดูดความรักนะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณ มันเหมือนกับว่าบางครั้งเนี่ย เราเป็นคนที่บางทีขาดรักไม่ได้นะคนโสดเนาะ ขาดรักไม่ได้ พอขาดรักไปแล้วรู้สึกว่ามัน alone มันโดดเดี่ยว เพราะฉะนั้นตัวของคุณเองนั้นจะเป็นคนที่แสวงหาความรัก อ่า เพราะฉะนั้นในเดือนในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ คุณอาจจะดึงดูดใครบางคนเข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้ บางคนเนี่ยเพื่อนๆชาวตุลเนี่ยมีอดีตที่เจ็บปวด นะคะ มีอดีตที่เจ็บปวด อืม แต่ก็ แต่ก็ดูเหมือนว่าตัวของคุณนั้นนะคะ ไม่ได้เอาตัวเองเนี่ยไป เขาเรียกว่าไป ไปยึดติดหรือไปแบบ เอ่อ ปิดกั้นตัวเอง ดูจากพลังงานตรงนี้นะ พร้อมที่จะเปิดใจ แล้วก็พร้อมที่จะ มีรักครั้งใหม่เข้ามาเสมอ พร้อมที่จะเรียนรู้ เอ่อ ความเจ็บปวดในอดีตนั้นไม่ใช่ปัญหาและอุปสรรคของเพื่อนๆชาวตุลค่ะ เป็นมีแต่ไพ่แห่งการดึงดูดทั้งนั้นเลยนะคะ เอาเป็นว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ พลังงานของคุณนั้นเป็นพลังงานที่มีเสน่ห์แล้วก็มีออร่ามากๆ อาจจะมีเขาเรียกว่าถ้าเป็นดอกไม้เนี่ยช่วงนี้ก็จะมีกลิ่นหอมที่ใครๆนะคะ อยากจะเข้ามาเด็ดมาดม อ่า ประมาณนั้นเลยค่ะ คุณจะดึงดูด รักที่โรแมนติกมากๆ มีความสุขมากๆนะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ เข้ามาเติมเต็มนะ อืม ไพ่ขึ้นมาสองใบเลย คุณจะดึงดูดนะคะ ใครบางคนเข้ามาเติมเต็มในชีวิตรักของคุณจริงๆนะ ดูสิมี passion อย่างเงี้ยค่ะ คือมันเหมือนกับว่า เอ่อ คุณอาจจะดึงดูดใครนะคะ เข้ามาหลงไหลในตัวของคุณนะคะ มารักคุณ มาเปิดใจนะคะ ให้กับคุณอย่างเต็มร้อยก็ได้ แล้วเชื่อว่าพลังงานของคุณที่คุณเป็นคนที่แบบว่า นะ ยังไงก็แล้วแต่ชีวิตฉันฉันต้องมีความรัก รักเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเป็นแรงบันดาลใจเป็นความสุขอันนี้สำหรับเพื่อนๆบางคนนะอาจจะรู้สึกแบบนั้นนะคะเอาเป็นว่าชีวิตรักของคุณนั้นที่ผ่านมานั้นนะคะทุกอย่างที่เกิดขึ้นและจบไปและก็มันกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่ มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เป็น ไกด์ไลน์เป็นแบบ ทำให้คุณได้เข้าใจว่าทุกอย่างมันก็เป็นไปตามขั้นตอนและวิถีของความรักที่สามารถเกิดขึ้นได้แล้วก็จบไป เอาเป็นว่าเมื่อจบไปแล้ว คนที่ ต้องการที่จะมีความรักพลังงานของคุณจะดึงดูดเข้ามาในเดือนพฤษภาคมนี้เด่นชัดมากๆเลยค่ะไปดูกันนะคะว่าคุณจะดึงดูดรักแบบไหนนะคะหรือใครเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะเพื่อมาเติมเต็มให้กับ คุณค่ะ คุณได้ไพ่ Six of Pentacles Knight of Swords สิบไม้เท้า แปดไม้เท้าค่ะ The Moon The Magician ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะเพื่อนๆชาวตุลเนี่ยจะดึงดูดคนที่ มีน้ำใจเป็นคนใจบุญสุนทานเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือนะคะเป็นคนที่ใจดีอบอุ่นมากๆเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะบางครั้ง แรงดึงดูดของคุณนั้นคุณอาจจะมี คนในไม่ใช่ชนในคนในใจนะคะแต่เป็นความคิดของคุณนะคะ ในความต้องการของคุณว่าคุณอยากได้คนแบบนี้แบบนี้ แล้วคุณก็ อาจจะได้ตามที่คุณปรารถนาก็ได้นะคะ คุณนึกภาพแบบไหนคุณจะดึงดูดคนแบบนั้นเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ แล้วก็มองว่านะคะสำหรับไพ่ใบนี้ใบนี้นะคะเป็นคนที่มีความเมตตาเป็นคนที่มีความเอื้ออาทรแล้วก็เป็นคนที่ใจบุญเป็นคนที่ใจดีมากๆเขาอาจจะเป็นชาวธาตุดินหรือว่าชาวธาตุไฟก็ได้นะคะที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณหรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้นะเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ ในเดือนพฤษภาคมนี้แหละเข้ามาอย่างเร่งด่วนเลยตามแรงดึงดูดของคุณนะคะที่ส่งไปตามแรงอธิษฐานของคุณที่ส่งไปบนจักรวาลนี้นะคุณจะได้คนที่คุณปรารถนาและเขาคนนี้นะคะเป็นคนที่หนักเอาเบาสู้เป็นคนที่เอ่อเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่ฉลาดแล้วก็เป็นคนที่ขยันมากๆเป็นคนที่เอ่อมองการไกลนะคะในเรื่องของอนาคตด้วย เขาคนนี้นะคะจะเข้ามาในแบบที่ มันเร่งด่วนมากในขณะที่คุณอธิษฐานไปว่าคุณอยากได้แบบนี้แบบนี้คุณอาจจะไม่ได้คาดคิดหรอกว่า สิ่งที่คุณอธิษฐานนั้นนะคะคำอธิษฐานของคุณนั้น มันจะสะท้อนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนั้นเร็วมากๆ เร็วนะ ถือว่าเร็วนะ ในเดือนพฤษภาคมนี้จะมีใครบางคนนะคะ มาต้องมนต์เสน่ห์คุณ ไพ่ The Moon ขึ้นมา ติดกันเลยนะคะ กับไพ่ The Magician คนคนนี้นะคะจะเข้ามาต้องมนต์สะกดคุณ จะเข้ามาหลงไหลในตัวคุณ จะเข้ามาแบบ ไม่รู้สิคุณมีเสน่ห์อะไรบางอย่างที่ดึงดูดให้เขาเนี่ยหลงไหลในตัวของคุณมากๆนะมันเหมือนกับต้องมนต์สะกดเลยนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งเนี่ยคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยอาจจะทำให้คุณนะคะ หลงไหลดั่งต้องมนต์สะกด เพราะว่าเขาคนนี้นะคะเป็นคนหน้าตาดีมากๆ เป็นคนดูดีมีเสน่ห์ เป็นคนน่ารัก คุณดูเขาสิ เขาหน้าตาดีนะ ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนะคะ เขาเป็นคนที่แบบเก่งแล้วก็เป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่แบบทำอะไรก็ได้แบบในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือความเป็นตัวเขานะคะที่เขาทำอยู่นะคะ มันสร้างเสน่ห์สำหรับเขามากๆทำให้คุณเนี่ยได้หลงไหลทึ่งว่าโอ้โหเขาเก่งขนาดนี้เลยเหรออะไรแบบนี้นะคะ ประมาณนั้นรูปร่างหน้าตานี่บอกได้เลยว่า perfect เป็นดาวได้เลยนะคะ เหมือนดาราเหมือนนักร้องเหมือนนางแบบเหมือนเน็ตไอดอลอะไรประมาณนี้นะหน้าตาน่ารักมากหล่อสวย เขาอาจจะเป็นชาวราศีมีนด้วยก็ได้นะคะอ่ะไปดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวตุลอีก Page of Wands คุณจะได้เจอคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะเพื่อนๆชาวตุลคุณชอบไหมแต่ถึงแม้ว่าเขาจะอายุน้อยกว่าคุณแต่ในความเก่งความฉลาดรอบรู้นั้นนะคะปฏิภาณไหวพริบ อาจจะมากกว่าเพื่อนๆชาวตุลก็ได้นะคะอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คุณหลงไหลในตัวเขาหรือแม้กระทั่งว่าถ้าเขาเนี่ยหลงไหลในตัวคุณก็แปลว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ดวงความรักคุณเปิดคุณเปิดนะคะเขาเรียกว่าเวลาดวงความรักเปิดเนี่ยออร่านะคะมันจะมามันจะ อะไรบางอย่างก็จะแบบ เรียกว่ายังไงเดีย เวลาเวลาที่เรามีออร่าเรามีความสดใส มันก็จะดึงดูดนะคะมันเขาเรียกว่าเป็นกฎแห่งแรงดึงดูดเลย เห็นไหมคะมีแต่ไพ่ Page Page of Wands Page of Cup มีเด็กๆนะคะอายุน้อยกว่าคุณนะคะ จะเข้ามาหลงไหลคุณนะคะ ไพ่แปดถ้วย High Priestess Queen of Wands ไพ่ Queen of Swords คือต้องบอกว่าเพื่อนๆชาวตุลบางคนเนี่ยพอบอกว่าอายุน้อยแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยคุณอาจจะไม่เปิดใจ คุณรู้สึกว่า คุณ อยากได้แบบ แบบที่คุณต้องการที่คุณปรารถนา แต่ต้องบอกว่าคนที่คุณปรารถนาเนี่ย คุณอาจจะไม่ได้บ่งบอกในเรื่องของอายุ ถูกไหม คุณอาจจะอธิษฐานแบบว่าแบบนั้นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แต่คุณลืมว่า เฮ้ย คุณชอบคนที่อายุมากกว่าคุณนะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นบางคนนะ บางคนเนี่ยอาจจะปิดใจไปเลย ฉันไม่ชอบคนที่อายุน้อย ฉันเมิน ฉันอยู่ได้ด้วยตัวเอง ก็เป็นไปได้เช่นกัน บางคนเนี่ยหันหลังเลยนะคะ ให้กับคนที่อายุน้อยกว่า คุณอาจจะไม่ชอบ แต่ว่า ไพ่นะคะ อยากจะออกมาบอกกับคุณว่า ขอให้คุณมองความรักครั้งนี้ ด้วยจิตวิญญาณ ด้วยหัวใจได้ไหม อย่ามองในเรื่องของอายุเลย เพราะว่าเขาคนนี้ เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด เป็นคนขยัน แล้วก็เป็นคนใจดีมากๆด้วย คุณจะได้เจอกับคนดีๆแบบนี้ ในแบบที่จักรวาลจัดสรรมานะคะ ให้เหมาะสมกับคุณนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณใช้ intuition เอ่อ intuition ของตัวเองนะคะ คือจิตวิญญาณภายในของตัวเองเนี่ย ในเซนส์ของตัวเองเนี่ย มองเขามากกว่ามองในเรื่องของอายุที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ชอบคนที่อายุน้อยกว่า เพื่อนๆชาวตุลหลายๆคนก็อาจจะไม่เปิดใจก็เป็นไปได้ แต่ถ้าใครเปิดใจนะคะ บอกขอบอกได้เลยว่าคุณจะได้พบเจอกับคนที่น่ารัก แล้วคนที่แบบ เหมาะสมกับคุณมากๆ เพราะว่าตัวของคุณเองเนี่ย ใน energy ของคุณนะ คุณก็เป็นคนที่ดูเพียบพร้อม ดูดี รูปร่างหน้าตาดี เพราะฉะนั้นคุณก็เลยอาจจะไม่ค่อยแบบแคร์อะไรมากสักเท่าไหร่นะคะ คุณก็อยากได้ในแบบที่คุณปรารถนา แต่คำอธิษฐานของคุณนั้น คุณอาจจะไม่ได้ระบุถึงอายุนะ ขอให้ใช้ ขอให้มองในเรื่องของความสามารถ ขอให้มองในเรื่องของ เอ่อ เรียกว่าหัวใจของคุณอะลองเปิดใจดู คุณอาจจะ ทำให้ เอ่อ เขาเรียกว่าเขาคนนี้นะคะ อาจจะเข้ามาทำให้คุณเนี่ย มีความสุขในแบบที่คุณเองก็ไม่คาดคิดก็ได้นะ ขออีกหกใบค่ะให้กับ เอ่อ energy ของเพื่อนๆชาวตุล Hierophant นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้คุณจริงๆ ก็คุณอธิษฐานไว้อะ แล้วคุณก็ไม่บอกท่านนะ ค่ะ Hierophant ออกมาบอกว่าคนคนนี้นะคะ เป็นคู่บุญคู่บารมีกับคุณจริงๆ คุณได้โปรดพิจารณาเขาเถอะ ลองมองเขาอีกทีหนึ่งนะคะ เขาคือคู่บุญคู่บารมี คู่ที่ทำบุญร่วมกันกับคุณมา และเชื่อว่าถ้าคุณเปิดใจคบหากับเขา คุณจะได้แต่งงานค่ะ คุณจะได้ เขาจะทำทุกอย่างตามขั้นตอนตาม step step เขาจะไม่ฝืนใจคุณนะคะ เขาจะแบบเรียกว่าหลงไหลตัวของคุณอะคือต้องมนต์เสน่ห์คุณแล้วว่าทุกอย่างตามใจคุณ คุณอยากให้เขาทำความรักนี้ในขั้นตอนแบบไหนบ้างนะ เขาก็จะทำให้คุณค่ะ เขาเรียกว่าเดินทางไปถึงการแต่งงานการจดทะเบียนสมรสได้เลยนะคะ ลองอ่าเปลี่ยนแปลงทัศนคติวิธีคิด หรือลองเปลี่ยนแปลงมุมมองอะไรใหม่ๆนะคะ ลองเริ่มต้นใหม่กับความรักครั้งนี้ดูนะ เพื่อนๆชาวตุล คุณกับเขาจะไปกันได้ด้วยดีนะคะ จริง คุณกับเขาจะไปกันได้ด้วยดีเลย แล้วเราก็หยิบได้ไพ่ The Lover ด้วย เอาเป็นว่าจักรวาลบอกว่าคนนี้คือเนื้อคู่ของคุณที่คุณจะต้องพิจารณา ระหว่างคุณกับเขามันจะสามารถไปต่อกัน อ่า เขาเรียกว่าไปกันได้ด้วยดีเป็นปี่เป็นขลุ่ยจริงๆ ถึงอายุจะแตกต่างกัน แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาของเขานะคะ แต่อาจจะเป็นปัญหาของคุณ แต่เรื่องนี้คุณสามารถที่จะเปิดใจได้ ไพ่บอกแบบนั้นนะ เอาเป็นว่าคู่ของคุณคนนี้นะคะ เพื่อนๆชาวตุลถ้าคุณได้เจอเขานะ ในเดือนพฤษภาคมนี้ อย่าลืมนะคะ ที่จะเปิดใจยอมรับเลย เพราะว่าคุณกับเขาเป็นคู่บุญคู่บารมี ยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งพากันร่ำยิ่งพากันรวย เพราะบอกแล้วว่าเขาเป็นคนที่ขยัน แล้วก็เป็นคนที่เก่งแล้วก็ฉลาดมากๆ และการที่คนคนหนึ่งจะมาหลงไหลในตัวของคุณขนาดนี้เนี่ย เขาอาจจะมาสร้างพลังงานความรักใหม่ๆที่คุณอาจจะไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนก็ได้นะคะ แต่เพื่อนๆชาวตุลเป็นคนที่ดูเหมือนกับว่า คุณไม่ค่อยแบบแคร์สักเท่าไหร่อ่ะ แต่ก็อยากจะให้คุณเปิดใจนะคะ เนื้อคู่ของคุณคนนี้นะ perfect สมบูรณ์แบบทุกอย่างเลยค่ะ มั่งคั่งร่ำรวยยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งรวยนะคะ จริงๆ ชอบไหมคะ ยิ่งอยู่อยู่ด้วยกันแล้วก็ยิ่งรวย Knight of Pentacles เขาก็ไม่ได้เข้ามาในชีวิตของคุณแบบตัวเปล่าแล้วเปลือยนะ เขาก็มีนะคะ ในเรื่องของการเงินการทองมีต้นทุนชีวิต มีเงินที่จะมาร่วมลงทุนทำอะไรกับคุณด้วย เขาไม่ขี้เหร่นะ เออ ชีวิตของเขานะคะ ถึงเขาจะอายุน้อยกว่าคุณนะคะ ก็ไม่เกี่ยวค่ะ เขามีความมั่งคั่ง มีความร่ำรวย มีทุนมีรอนมานะคะ เพื่อนๆชาว ตุลอืม ดู energy ของคุณเนี่ย พอบอกให้คุณเปิดใจนะคะ คุณก็รู้สึกจะเครียด อย่าไปกังวลกับในเรื่องของอายุเลย เพราะว่าดูแล้วเนี่ยคุณกังวลในเรื่องของอายุ คุณกังวลว่าเขาจะไปกับคุณได้ไหม หรือบางทีเนี่ยเราอายุเยอะกว่า เราก็กังวลว่า เอ้ย วันหนึ่งถ้าเอ่ออยู่กันไปสัก ห้า ปี สิบ ปี ถ้ามันมีความแตกต่างกัน เขาจะเทคุณไหม หรืออะไรไหม มันจะไปกันได้ตลอดรอดฝั่งเหรอ มันยังมีความแตกต่างอยู่นะ แต่ไพ่บอกว่าไม่อยากให้คุณคิดตรงนี้นะคะ เพราะว่าในเมื่อเราเป็นคู่กัน ในเมื่ออยู่ด้วยกันแล้วยิ่งมั่งคั่งร่ำรวย พลังงานในเรื่องของอายุนั้นก็ไม่ได้มีความหมายอะไรเลย รักกันที่หัวใจจริงๆค่ะ สำหรับเพื่อนๆชาวตุล โอเคเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่นะคะ Goddess Love นะคะ ให้กับเพื่อนๆชาวตุลค่ะ ขอให้คุณเปิดใจนะ คุณจะได้เจอกับรักที่ดี เขาคนนี้นะคะจะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วทำให้คุณ อะไรที่คุณไม่เคยมั่นใจอ่ะคุณจะมั่นใจมากขึ้น คุณจะเชื่อในรักต่างวัยว่าเออสุดท้ายแล้วรักต่างวัยมันมีอยู่จริง แล้วมันก็เป็นไปได้ เขาจะทำให้อ่ามันเหมือนกับว่าเขาจะพิสูจน์ตัวเองทำให้คุณได้มองเห็นมุมมองอะไรบางอย่างที่มันเปลี่ยนไป เป็นความรักที่เป็นความรักที่ปลอดภัยสำหรับคุณจริงๆค่ะสำหรับสำหรับเขาคนนี้นะคะ ยิ่งพลังงานของคุณเนี่ยคุณเป็นคนที่เสพติดในเรื่องของความรัก เมื่อคุณกับเขาได้อยู่ด้วยกันนะคะเอาเป็นว่าระหว่างคุณกับเขานะคะจะ เอ่อเขาเรียกว่าจะใกล้ชิดกัน คุณจะเหมือนถูกแบบถูกควบคุมอะ <laughs> ถูกควบคุมคือไม่ได้ควบคุมทำให้คุณอึดอัดแบบนั้นนะแต่ในเมื่อคุณได้เอ่อเขาเรียกว่า ถ้าคุณชอบที่จะอยู่กับความรักอยู่ใกล้ๆกับคนที่คุณรักไม่อยากจากกันไปไหนไม่อยากห่างไกลกันเลยแบบนี้ค่ะเขาจะเป็นบางสิ่งบางอย่างให้คุณได้ให้คุณได้แบบเรียกว่า ในแบบที่คุณชอบนั่นแหละเขาจะเป็นในแบบที่คุณชอบสมมตินะว่า คุณชอบอ่าทานขนมหวานอ่าหรือถ้าคุณชอบทานทุเรียนอ่าคุณเสพติดมากๆเลยแบบนี้ค่ะทุเรียนเนี่ยคือคุณเห็นไม่ได้คุณจะต้องซื้อคุณจะต้องซื้อคุณจะต้องซื้อคุณจะต้องทานคุณจะต้องกินอะไรแบบนี้ค่ะเขาก็จะเป็นทุเรียนให้กับคุณเป็นสิ่งที่คุณแบบต้องการอะแบบนั้นเลยนะคะในชีวิตของคุณตลอดไป นี่คือเรื่องจริงที่คุณจะต้องรับรู้ <laughs> ที่คุณจะต้องยอมรับนะคะ พลังงานนี้จะเกิดขึ้นกับคุณจริงๆนะคะ เพื่อนๆชาวตุลถ้าคุณศรัทธาในเรื่องของความรัก ถ้าคุณเปิดใจนะคะ คุณก็ จะได้รับความรักพลังงานที่ดีมากๆในแบบที่คุณต้องการ ในแบบที่คุณต้องการ ในแบบที่เขาเรียกว่าคำอธิษฐานของคุณ คุณไม่ได้กำหนดอายุ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ได้ นำพลังงานที่คุณเนี่ย ต้องการที่สุดเข้ามาในชีวิตของคุณแล้ว เพราะฉะนั้น ท่านก็บอกว่าคุณก็ลดเงื่อนไขลงไปบ้างนะคะ สักข้อหนึ่งนะคะ ในเรื่องของอายุค่ะ มันไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับชีวิตรักของคุณหรอกเนาะ โอเคค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้ค่ะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ และขอบคุณสำหรับ Super Thanks นะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน มาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ